คุณผู้ชมคะมีความพยายามที่จะฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติในระดับท้องถิ่นนะคะก็คือฟื้นฟูป่าชายเลนค่ะโดยกลุ่มผู้คนที่อำเภอละงูจังหวัดสตูลก็พยายามที่จะรณรงค์เพื่อสร้างความเข้าใจให้ผู้คนระดับท้องถิ่นเข้าอกเข้าใจทรัพยากรธรรมชาติอย่างป่าชายเลนมากขึ้นนะคะติดตามจากนักข่าวพลเมืองกลุ่มพยูนตรวจเมืองค่ะ
ชาวบ้านท่ามาลัย อำเภอละงู จังหวัดสตูล ที่ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับป่าชายเลน พร้อมกับการอนุรักษ์ผืนป่า วันนี้ก็เช่นกัน ที่ชาวบ้านพากันมาช่วยปลูกป่าชายเลน เพื่อฟื้นฟูแหล่งทำกิน
ปลูกป่านี่นั้น บางคนมองเลยว่า จะกลัวว่าเป็นการบุกรุกแต่ดิฉันก็ได้ชี้แจงไปเลยว่าเราไม่ได้บุกรุกแต่เราสร้างโครงการปลูกป่าให้กับชุมชน เพราะว่าการมีการสร้างเป็นโครงการขึ้นมานี่ จะไม่ผิดกฎหมาย ถึงทำปรือให้ประชาชนเข้าไปนี่เพราะว่าเห็นแล้วว่าป่านี่มันเสื่อมโทรมไปนานแรงแล้ว แต่ชาวบ้านก็บุกไปเรื่อยๆเนื่องจากเขาขาดความรู้เรื่องการดูแล ที่ได้ไปเชิญหัวหน้าป่าชายเลนมานี่เพื่อเขาให้ความรู้กับชาวบ้าน ให้ไปช่วยปลูกฝังเขาให้ไปดูแล ว่าป่าตรงนี้นั้นต้องตกแต่งอะไรมั่ง ต้องแต่งพันธุ์ผือให้อยู่โขกันถึงพอจะตัดไปเลยต้องใช้เวลากี่ปี แต่ว่าคุยกับหัวหน้าป่าชายเลนเลยว่าให้ชาวบ้านเป็นคนดูแลพอชาวบ้านเป็นคนดูแลนี่ วิถีชีวิตชุมชนก็จะดีขึ้น คือเขาจะรักจะหวง
เป็นสิ่งสำคัญที่เราจะต้องหาแนวทางในการอนุรักษ์ ขณะเดียวกันก็ไม่เป็นการทำลายระบบนิเวศด้วย หรืออีกนัยหนึ่ง คือการจัดการทรัพยากรป่าชายเลน เพื่อให้สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้อย่างยั่งยืนต่อไป
จุดเริ่มจริงๆวันนี้เป็นความอยากได้หรือความต้องการของชาวบ้านเองทางหน่วยงานก็มาสนับสนุนในเรื่องของการเตรียมพื้นที่ในเรื่องของเตรียมหาฝักพันไม้และส่วนหนึ่งนะครับ ฝักพันไม้ชาวบ้านก็หาเองในพื้นที่มาส่วนหนึ่งก็สถานีสนับสนุนมาครับ
กิจกรรมการปลูกป่าไม่ใช่เพียงแต่การฟื้นฟูป่า แต่ยังสร้างจิตสำนึกในการรักและหวงแหนพื้นที่ป่ามากขึ้น
ณวันนี้นะครับสภาพป่าชายเลนส่วนใหญ่ก็มีการบุกรุกแล้วก็มีการทำลายทำให้ ทรัพยากรธรรมชาติที่น่าจะมีอยู่ในพื้นที่มันหมดหายไปแต่เนื่องจากว่าราษฎรท่ามาลัยซึ่งนำโดยทางผู้ใหญ่บ้านแล้วก็พี่น้องชาวบ้านรวมทั้งเยาวชน ได้จัดกิจกรรมตรงนี้ขึ้นซึ่งผมเองก็ดีใจแทนพี่น้องนะครับที่เห็นเยาวชนเหล่านี้มีความสำนึกมีความรัก ในการดูแลทรัพยากรธรรมชาติซึ่งเป็นของที่มีค่าสำหรับพี่น้องเอง
ป่าชายเลนแห่งนี้ นอกจากจะทำให้อิ่มท้องแล้ว ยังสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนอีกด้วย เป็นสิ่งที่เราจะต้องหาแนวทางในการอนุรักษ์การปลูกป่าชายเลน หากคนในพื้นที่ไม่ดูแลและหวงแหนทรัพยากรอันมีค่าแห่งท้องทะเล อาจจะเหือดหายไปในที่สุด นักข่าวพลเมือง กลุ่มพยูนตรวจเมือง รายงาน